แปด บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตะโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปภัชชิเตนะนะเสวิตพาโย จายัง กาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหีโนธัมโม โปถุชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโก โยจายัง อัตตกิลัมมัฏฐานุโยโคทุกโข อนาริโย อนัตถสันหิโก เอเตเต ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตตมาทัสสาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเววะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณี อุปัสสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังละ นะละพันติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัจ จุปาทา นักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคัสหะคตา ตตะตตาภินันทินีเสยทิทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสังโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังปะยะ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโขเสยยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจันปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญายันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวทัสสเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสสมณพัมมนิยาปชายาสัทเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจักโขเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเว สเทวเกโลเกสภาสมาลเกสพัมมเกสัสสมณพัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุ ทปาทิ อกุมปาเม วิมุตติ อัญญมันติมาชาตินัตถิทานิ ปุนะนัพพโวติ อิ ทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยะ เวยากะระณัสมิง ภัญญะนามาเน อายัสมันโต โกฏัญญัสสะ วิระชัง วิตะมะลัง ธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเต จะ ภะคะวา ธัมมะจักเก ภุมมา ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา ปาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สัมมาเนนวา พามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา ธัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานัง สัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวา สัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เต เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สัมมเนนวา พามเนนวา เทเวนวา มาเรนวา ธัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ อิติหะเตนะ คะเตนะ เตนะมุหุเตนะ ยาวะ พรหมโลกา สัทโธ อัพภะ อัพภุคัญฉิ หยัน หยัญจะ ทะสะสหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอฬาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัตโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิภวตโพโกฏัญโญ อัญญาสิวะตโพโกฏัญโญติ อิติหิทัง อายัสมันโตโกฏัญญัสสะ อัญญาโกฏัญโญ เต วะนามังอโหสีติ เก้า พุทธานุสติ อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโต ภควตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปะริลาหูสัพพะ ปัสสะมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยาวูปสเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคาวูปสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสัพพังวสาเมปิวิงสุนาราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หัทเยเมอนุมุโตสารีปุตโตจะทักขิเนโกณฑัญโญปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุปสุงวมโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวปปังกโรนิสินโนสิริสัพพโนโสหิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโคโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปรีรหังสีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานาลเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตสุตตกังทัชพังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอัตนาติยสุตตกังอากสีสัทนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัทธปการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพหิรัชตุปัตวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชลามชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะพินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโครัสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมะพิยุจิตสัพพลัตติงโคลัมปนาละวะกะมะขมะทัทยัคขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิง พัชวลังอติมัตตภูตังทวคิจกะมัสสานิวาสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุกิตขะขมัตติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุริมาละวันตัง อิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทธลังอิวะคพินิยาจิจายาจุทวัจนังชนะคายามะเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิโยชริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุเตนะเถระภุชเคนะพระมาปยันโตอิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขหัตถิถิภุชเคนะสุทัฏฐาหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคเมยานโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะสุโห โหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตหังวิชโยโหมิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุภหุโตจะสุยิทังธัมมังจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลภันตเตปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมัทเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสจชาตา อัทโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกะโรน ตุสังขยัง หาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัม สัทธัมโม สัพเพปิธัมมจานิโล นินิลิโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมปริยัปปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาอะ จะอัตตชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปาปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุญโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิตะภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สิบแปด สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งผลถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน